ก็วันนี้จะมาฝึก เรียนรู้เรื่องหมากรุกสากลนะครับนี่มาดูหมากตัวแรกนี่ รุก ครับวางไว้ตำแหน่งนี้ ปาบ รุกก็จะมีอยู่สองตัวนะครับมีซ้ายขวาแบบนี้ปั๊บวางเอาไว้ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ คือในวันนี้ก็เป็นการจัดเรียงตัวหมาก เรียนรู้เรื่องวิธีการเดินของมันก่อนนะครับเป็นครั้งแรก นะครับ มาถึงหมากอีกสองตัวต่อไปนะครับที่มีลักษณะเป็นม้าแบบนี้นะครับ มันจะมีชื่อว่า Knight นะครับ Knight ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ สองตัว ปั๊บ ลักษณะนี้นะครับจะหันให้เห็นชัดๆ จริงๆนี้ถ้ามีหมากที่แบบออกแบบมาสวยๆผมก็จะหามาไว้นะครับ มาถึงอีกสองตัวนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็มีชื่อว่าบิชอปนะครับก็จะวางอยู่เรียงกันมานี่ฮะ แบบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มาดูหน้าตาของเขากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปผมจะมาจัดโต๊ะแล้วก็ให้ดูกันชัดๆนะครับตอนนี้เป็น วันแรก เอา คร่าวๆไปก่อนสำหรับคนที่จะหัดเล่นหมากรุกสากล นะครับ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับต่อไปก็จะเป็น ควีนนะครับควีนนี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ และนี่ก็คือ King ซึ่งสองตัวนี้จะอยู่ข้างกันนะครับ King แล้วก็ Queen นะครับ นี่ก็เป็นการวางหมากใน ขั้นต้นนะครับ และสำหรับที่เหลือนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ แปดตัว เราเรียกว่า Pawn นะครับก็จะมีอยู่แปดตัวเราก็จะวางอยู่ทั้งด้านหน้าทั้งหมดในลักษณะนี้นะครับ สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด แล้วถ้าสังเกตดูจากฝั่งนู้นจะเห็นว่าผมยังไม่ได้เรียงไว้เลยเอาไปวางไว้ในตำแหน่งเฉยๆซึ่ง เพราะว่าเป็นการหัดเล่นครั้งแรกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดเรียงทางฝั่งโน้นให้เป็น ในลักษณะเดียวกับทางฝั่งเบี้ยสีดำนี่นะครับ ก็ โอเค เอาพรออกมาก่อน แล้วในตอนหน้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกัน ลูกอยู่ซ้ายขวา Knight นี่เป็นรูปม้าแบบนี้ ก็เรียงอยู่ข้างๆนี้ นะครับ นี่ Knight อ่า Bishop Bishop อยู่นี่ King แล้วก็ Queen แล้วก็ Pawn ลักษณะนี้ เป็นอันครบนะครับ แล้ว ในเรื่องการเดินหมากของแต่ละตัวเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในตอนหน้านะครับในสำหรับ หมากรุกสากล ครับผมมีโต๊ะอะไรเตรียมเอาไว้หมดละ น่าจะไม่ได้นอนนะ สวัสดีครับ